อ่าวันนี้นะครับ รีวิวนะครับ วิธีเปลี่ยนหลอด หลอดทีวีครับ Philips สามสิบสองนิ้วนะครับ โดยช่างโต้งนะครับ อันนี้แกะจอออกไปแล้วนะครับ ต้องแกะด้วยความระมัดระวังนะครับ
ลูกชาย
แกะมาแล้วหน้าตาหลอดจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้รู้สึกจะมีอยู่สองแถวนะครับเพื่อนๆ นี่ครับหลอดมัน หลอดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย เครื่องหนึ่งไม่ได้มีหลอดเดียวนะครับ ว่าให้ไปเปลี่ยนมาทำไมราคาเป็นพันหนอ เครื่องหนึ่งไม่ได้มีหลอดเดียวครับ มันมีเป็นสิบหลอดนะครับ มานี่ครับ นี่ เมื่อกี้ลืมถ่ายตั้งแต่ต้นนะครับ ตอนเอาจอออกนะครับ แต่ยากนิดนึงนะครับ ดูแล้วเพื่อนๆทำเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าว่าไม่มั่นใจกลัวจอแตกก็ส่งร้านซ่อมแถวบ้านดีกว่าครับ มันจอแตกไม่คุ้มนะครับ เรามาเช็คหลอดนะครับ ว่ามันมันมัน มันขาดยังไงนะครับ เอาหลอดออกไปนะครับ หลอดเก่าออกไปแล้ว เรามาวัดทาบดู ตัวนี้เราใช้เป็นหลอด ดี ไอ วาย นะครับ ทนเหมือนกันนะครับ แต่ต้องมาร์คให้ดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแสงไม่เสมอนะครับ ก็ดูแล้ว ดูแล้วยุ่งยากนิดนึงนะครับ บางท่านถ้าไม่มีเวลาลองนั่งทำก็ ส่งช่างดีกว่านะครับ จะว่ายากก็ไม่ยาก แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ เนี่ยต้องมาร์คให้ให้ตรงให้ทุกจุดนะครับ อ่า นี่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นหลอด ดี ไอ วาย นะครับ แต่ว่าทนทนกว่าหลอดเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่า อ่า วัตต์เยอะกว่านะครับ จะได้ใช้กันนานๆนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เสร็จเดี๋ยวมาลองดูแสงกันนะครับ งานละเอียดครับ ใส่เสร็จไม่ใช่ว่าได้เลย ต้องเก็บตรงเก็บสายให้ดีนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นเงาเวลาเปิดมานะครับ เสร็จแล้วพลิกมาด้านหลังนะครับ แล้วก็มาดูไอ้สายตัวที่ว่า ไฟออกออกมาเพื่อไปจ่ายที่หลอดแบ็คไลท์นะครับ ปึ๊บ พลิกมาครับ เสียบปลั๊กรองนะครับ ปึ๊บ แล้วทำการเปิดเครื่อง อ่า ติดแล้วนะครับ นี่ครับ ติดแล้วนะครับ แล้วก็คุมแผ่น ฉากมันลงไปนะครับ สว่างครับ แล้วก็ทนกว่าหลอดเดิมแน่นอนนะครับ อ่านี่ครับ ดูให้ดีนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่แผ่นกระจายแสงนะครับ นี่ใส่ลงไป ช่วงจังหวะใส่ไปก็ ดูดีๆนะครับ อย่าให้มีฝุ่นนะครับ ไม่งั้นเวลามันมีภาพมันมันจะเป็นรอยนะครับ ถ้ามีฝุ่นมีมดมีแมลงลงไปเงี้ย ต้องดูให้ดีนะครับ อาจจะได้ยินเสียงเครื่องเป่าลมนะครับ ข้างบ้านเป็นร้านมอไซค์ครับพอดี จะดังนิดนึง อ่าเนี่ยประกอบกรอบมันลงไปนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูแสงอีกทีนะครับ หลังจากที่เราใส่แผ่นกระจายแสงไปแล้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับ น่าน มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ใส่จอลงไปนะครับ สำคัญมากนะครับ ช่วงจังหวะถอด จังหวะประกอบนะครับ จอทำไม่ดีนี่แตก จอแตกนี่เข้าเนื้อนะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังใจเย็นๆนะครับ ดูให้ดีนะครับ ขอบมันเวลาเรากด body มันลงไปนะครับ ไม่งั้นมันจะแตกนะครับ ดูให้ดีนะครับนะ ประกอบ body ตัวบนลงไปนะครับ จังหวะนี้ต้องต้องให้มันเสมอจริงๆนะครับ ไม่เสมอนี่จอกระเด้งแน่นอนนะครับ ทำการประกอบนะครับ ทุกอย่างต้องใจเย็นหมดนะครับ ทำทีวีเนี่ย ทำไม่ดีนี่จอแตกนี่ก็คือจบกันครับ จากนั้นทำการใส่ลำโพงครับ ซ้ายขวานะครับ อ่ามาแล้วครับ ใส่กริป ยังไม่เสียบสายอากาศเลยพี่ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ภาพใสเหมือนเดิมแล้วครับ สวยงามครับผม นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
และแม่น้ำชีไหโกลกค่ะ ก็สรุปว่าทุกพื้นที่ที่อยู่ติดฝั่งแม่น้ำเลยค่ะ
ก็ต้องระมัดระวัง
อืม
ช่วงนี้ก็ยังยาวเนาะฝนยาวไป
ไม่ฝนยังอยู่กับเรายาวๆไปเพียงแต่ว่า
ยาว
มาก
ก็เมื่อวันจันทร์น่ะถ่ายงานเสร็จประมาณสามสี่ทุ่มใช่ไหมก็ต้องไปต่างจังหวัดต่อเลยเสร็จแล้ว